はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเดย์ครับและในคลิป Equipment ใน part นี้นะครับก็จะมาพูดถึงตัวอาวุธที่เราจะใช้เป็นวัตถุดิบในการทำตัว EX Augment แบบขั้นอัปเกรดกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็นอาวุธตัวนี้นะครับก็คืออาวุธระดับ 11 ดาวซีรีส์เอเลดิมมันจะเป็นตัวอาวุธที่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า EX Augment นะครับ มันจะเป็น Augment แบบ Extra ที่จะมีความสามารถที่แบบค่อนข้างจะหลากหลาย เพราะพลังโจมตีค่อนข้างจะเยอะกันด้วย ซึ่งก็จะมีเอฟเฟกที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น EX Augment แบบขั้นแรก แต่ว่าตอนนี้ได้มีขั้นอัปเกรดมากันแล้วนะครับ นั่นก็คืออาวุธซีรีส์ Klirodim สำหรับตัวอาวุธซีรีส์ Klirodim นะครับจะเป็นอาวุธ rarity ระดับ 12 ดาวกันแล้ว พลังโจมตีเริ่มต้นจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ 945 ซึ่งตอนที่มัน drop นะครับจะ drop แบบบวก 60 เสมอ ก็เลยจะเห็นว่าพลังโจมตีเนี่ยจะเป็น 1,165 หน่วยนะครับ และถ้าหากบวกเป็นสูงสุดตอนนี้ก็คือบวก 90 นั้น ก็จะกลายเป็น 1,247 หน่วย ซึ่งจะเท่ากับอาวุธ 12 ดาวซีรีส์โทวาลุกันเลยแล้วนะ เป็นอาวุธที่แบบไม่มีธาตุสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ตอนเลเวล 85 เป็นต้นไป มีช่อง augment นะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นบวก 60 ก็เลยเริ่มต้นมาเนี่ยมีถึง 5 สล็อตกันเลย และจะแถม EX Augment แบบขั้นที่ 2 นะครับ 3 ชิ้นเสมอ ก็คือเหมือนกับขั้นแรกครับ แต่ว่าเนี่ยเป็นแบบเวอร์ชั่นที่เป็นขั้นที่ 2 ซึ่ง EX Augment แบบขั้นที่ 2 เนี่ยแบบพื้นฐานเลยนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มพลังโจมตีที่เพิ่มเติมมากขึ้นจากเดิมแบบขั้นแรกสำหรับขั้นแรกนะครับ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยประมาณสัก 4%บ้าง 4.5%ก็แล้วแต่ออฟกันไป แต่ว่าพอเป็นขั้นที่ 2ปุ๊บ มันจะสตาร์ทที่ประมาณ 5%ก็คือมีตั้งแต่ 5% 5.25 5.5%ประมาณนี้นะครับ ก็คือมี base โจมตีที่เพิ่มเติมมากขึ้น ส่วนเอฟเฟกต์ด้านล่างเนี่ย เท่าที่เช็คมาโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนนะครับ เอฟเฟกต์ข้างล่างเนี่ยยังค่อนข้างคงเดิมอยู่ แต่ก็จะมีบางตัวที่มีการปรับเปลี่ยนกันไปบ้าง ก็ลองไปเช็คกันดูกันแล้วกันนะครับนี่จะเป็นรายละเอียดพื้นฐานของตัวอาวุธซีรีส์ Klirodim ต่อไปก็มาดูตัว Potential หรือออฟทองของอาวุธซีรีส์นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นอาวุธที่เราจะใช้เป็นวัตถุดิบในการใส่เข้าไปในตัวชิ้นหลักใช่ไหมก็เลยจะไม่นิยมมาทำตัวออฟทองกันนะครับ แต่ว่านี้บอกให้รู้เป็นข้อมูลไว้กันละกันนะสำหรับตัวออฟทองของตัวอาวุธซีรีส์ Klirodim นะครับอย่างแรกก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้ว ซึ่งพลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มไปตามแต่ละเลเวลนะครับ เริ่มต้นที่เลเวล1เพิ่มพลังโจมตี 25% เลเวล2 28% เลเวล3 31% เลเวล4 34% เลเวล5 35%และเลเวล6เพิ่มอยู่ที่ 41%ด้วยกันนะครับ ซึ่งหากไปเทียบกับตัวอาวุธซีรีส์โทวาลูที่แบบพลังโจมตี base เท่ากันเนี่ยโทวาลูจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับ จะอยู่ที่ 44%ด้วยกันนะ ก็เลยจะเป็นอาวุธที่จะด้อยกว่าตัวโทวาลูแต่ว่าเอฟเฟกต์อย่างหลังเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะ common ใช้งานง่ายๆกันเลยนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มอัตรา critical เนี่ยอยู่ที่ 5% Damage Resist บวก 10%ลดการใช้งาน PP บวก 10%และศัตรูจะติดการ down หรือการล้มลงเนี่ยง่ายขึ้นบวก 10%ด้วยกันนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ทั้ง 4 ตัวนี้มันทำงานทันทีโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย ก็คือมันแบบเพิ่มทั้งอัตรา cri damage resist เพิ่มลดการใช้งาน PP ทำให้ศัตรูล้มลงง่ายขึ้นเนี่ยมันจะบวกแบบในทันทีตลอดเวลากันเลยนะครับ เป็นอาวุธที่มีเอฟเฟกต์แบบใช้งานแบบง่ายๆ ไม่มีเงื่อนไขอะไรยุ่งยากกันเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นอาวุธแบบชิ้นแบบวัตถุดิบก็เลยเป็นอาวุธที่ไม่แนะนำว่าให้หยิบมาใช้เป็นหลักประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัว potential หรือออฟทองของอาวุธตัวนี้ แล้วก็ทีนี้นะครับมาพูดถึงจุดเด่นของตัวอาวุธตัวนี้กันดีกว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นอาวุธที่มันมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น EX Augment ก็คือเป็นออฟแบบเวอร์ชัน EX ที่มันจะสามารถ แบบอะไรนะมีเอฟเฟกต์ต่างๆมากมาย แล้วเราก็สามารถทำการย้ายไปยังชิ้นหลักของเราได้ โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรย้าย Augment นะครับคือเนี่ยจะเหมือนกับตัวอาวุธซีรีส์เอเลดิมกันเลยนะครับ ก็คือถ้าเราทำการเลือกหัวข้อที่เป็นการย้าย Augment นะครับ ถ้าหากว่าเราใช้คุโรดิมเป็นชิ้นวัตถุดิบ เราจะไม่เสียบัตรในการย้าย คือถ้าหากว่าเป็นแบบตามปกติอย่างเช่น ผมทำการเลือกตัวออฟมาสักเซตหนึ่งเราจะเห็นนะครับว่ามันจะต้องการบัตร N Augment Transfer Pass เนี่ยจำนวน 1 ใบ ซึ่งบัตรใบนี้เป็นบัตรที่ไม่ได้หากันง่ายๆ กว่าจะเก็บให้แบบเศษ100ใบมาทำเป็นบัตรเต็มได้เนี่ย มันค่อนข้างจะใช้เวลากันพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีตัวคุโรดิมเนี่ย มันจะสามารถย้ายได้แบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวบัตรกันเลยนะครับ ก็คือถ้าหากเราเลือกเป็น base โอ้มาสักหนึ่งตัว จากนั้นก็ทำการเลือกตัวอาวุธซีรีส์คุโรดิมมานะครับ เราจะเห็นว่าข้างล่างนี้เนี่ยจากเดิมที่เมื่อกี้นี้มีการเตือนว่าเอ้ยต้องมีการใช้งานตัวบัตรนะ แต่ว่าคราวนี้จะไม่มีการใช้งานกันแล้วนะครับ คือถ้าตามปกติเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมาว่าเอ้ยต้องใช้ตัวบัตร Augment Transfer Pass นะ แต่พอเป็นคุโรดิมปุ๊บมันจะหายไป ก็คือการใช้งานทั้งตัวอาวุธซีรีส์เอเลดิมและคุโรดิม เราจะไม่ต้องใช้บัตรในการย้ายนะครับ แต่จำกัดว่าตัวคุโรดิมหรือเอเลดิมนั้นต้องอยู่ในชิ้นวัตถุดิบไม่ใช่ชิ้น base นะ แต่อันนี้เราจะต้องเลือก base เป็นอาวุธหลักก่อน แล้วก็เลือกชิ้นวัตถุดิบต่อไปใช่ไหมครับ ซึ่งวัตถุดิบนั้นต้องเป็นคุโรดิม ถ้าเป็นตัวอื่นจะต้องมีการใช้งานตัวบัตรในการย้าย Augment นะครับ และนั่นก็เป็นสิทธิพิเศษของตัวอาวุธซีรีส์คุโรดิมนะครับที่สามารถย้าย Augment ได้โดยที่ไม่มีการใช้งานตัวบัตรซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งคำสั่งที่ย้าย Augment ทั้งหมด และคำสั่งย้ายเฉพาะ Augment เนี่ยสองอันนี้ก็คือสามารถใช้แบบฟรีๆ ถ้าหากว่าคุโรดิมเป็นชิ้นวัตถุดิบนะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงการหากันบ้างดีกว่าสตัวอาวุธซีรีส์คุโรดิมนะครับมันจะเป็นอาวุธที่ drop อยู่ในตัว quest หอคอยลูเชียลูที่ได้มีการอัปเดตมาใหม่นะครับก็คือจากเดิมที่ quest เนี่ยจะแบบให้เราวิ่งกระจายกันไปตามแต่ละห้องแต่คราวนี้ มันจะแบบเส้นตรงเส้นเดียว มีการเลือก buff เองได้ ซึ่งรายละเอียดก็ได้มีการทำคลิปกันไว้แล้วนะครับ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้เลยนะ ซึ่งตัว quest นี้ก็มีการ drop ทั้งตัวอาวุธซีรีส์ Klirodim และยังมีการ drop camo ของอาวุธตัวนี้กันด้วยนะครับ ทั้งสีปกติและสี CV กันด้วย แล้วก็นอกจากนี้มันเป็นอาวุธที่เราสามารถซื้อขายกันได้นะครับอ่ะเราก็มาที่ตลาดของเรา
いらっしゃい。
เราก็เลือกทำการค้นหานะครับ ซึ่งเวลาทำการค้นหาเนี่ย เราไม่ได้จะหาตัวอาวุธตรงๆ แต่เราจะหาตัว Augment หรือก็คือ Orb นะครับ ก็สามารถ search หาชื่อ Augment ที่เราต้องการจะอะไรนะเอามาใช้งานเนี่ยกันได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็แบบมีทั้ง EX Augment ที่เป็นแบบขั้นแรกแล้วขั้นที่2นะครับ ซึ่งตัวเลือกมันจะเยอะกันสักนิดนึงกันนะ แล้วก็ทีนี้สำหรับคนที่ ยังไม่รู้ว่าจะเลือก EX Augment อันไหนมาใช้เนี่ย ก็จะมีอัน common common อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัว EX Library HP Standing นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น Augment ที่มีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตี 1.5% และ Damage Resist อีก 5%ในตอนที่เรามีเลือดมากกว่า 95%นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเลือดมากกว่าแบบ 95 หรือเลือดเต็มๆเนี่ย ก็คือจะมีการบวกพลังโจมตีมากขึ้น และมี Damage Resist กันด้วย ก็สำหรับสายแบบ casual common common เนี่ย ก็สามารถเลือกใช้ตัวนี้กันได้ แต่ถ้าหากถามว่ามีแรงกว่านี้ไหม มันมีนะครับ อย่างเช่นสายที่เป็นการแบบโดนติดสถานะ มีการเพิ่มพลังโจมตีตอนที่เลือดต่ำกว่า 50%อันนั้นมันจะเป็นสายที่ค่อนข้างจะ hardcore นิดนึง แต่สำหรับคนทั่วไปผมจะแนะนำว่าเป็น Library HP เนี่ยก็เพียงพอกันแล้วนะครับ ก็สามารถทำการ search หากันได้ ซึ่งทีเนี้ยตัวอักษรต่อท้ายก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะเป็น D ที่เป็นการเพิ่ม Damage Resist H ก็คือ HP P ก็คือเพิ่ม PP R ก็เพิ่มการต่ออาการต้านทาน แล้วก็ X ก็คือเป็นการเพิ่มทั้ง HP กับ PP ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นคำต่อท้ายที่ถ้าหากว่าไม่ได้ต้องการจะเลือกแบบเฉพาะเจาะจง ก็คือสามารถลบทิ้ง แล้วก็เขียนเป็นเครื่องหมายคำถามได้นะครับ คือการเขียนเครื่องหมายคำถามเนี่ยมันจะเป็นการ search ด้านหลังอะไรก็ได้ แต่ด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนเดิม อย่างเช่นเนี่ยเลือกเป็น R E X Library HP Standing แบบเป็นขั้นที่ 2 ก็เวลา search เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ เอ้าทำไมมันขึ้นขั้นแรกมาด้วยล่ะ อันนี้เป็นbug นะครับ <laughs> ตอนนี้ได้มีการประกาศ bug มานะครับว่าถ้าทำการ search แบบนี้เนี่ยมันจะมีการนำขั้นที่ 1 list เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับในช่วง bug ตอนนี้นะครับ ก็ให้ทำการตั้งค่าว่าเลือกเป็น Rarity ตั้งแต่ 12 ขึ้นไป อ่ะถ้าหากเราทำการเลือกเป็น Rarity แต่ 12 ดาวขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะ search แต่ตัว Klirodim ขึ้นมาแล้ว คือด้วยความที่ว่าขั้นแรกเนี่ย มันจะอยู่ที่ตัว 11 ดาวซีรีส์เอเลดิมใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันมีเอเลดิมโผล่ขึ้นมาได้เพราะว่ามันเป็น bug อยู่ ซึ่งถ้าหากแต่ช่วงนี้ก็ ถ้าต้องการ search แค่ขั้น 2 อย่างเดียวก็แนะนำว่าให้ตั้งค่า Rarity เนี่ยเป็น 12 เอาไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเขาก็จะมีการแก้ไขไปก็เลยจะไม่จำเป็นต้องมาตั้ง Rarity ตรงนี้กันแล้วนะครับ แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าอันนี้มันเป็น bug นะถ้ามีการเขียนแบบคำเครื่องหมายคำถามต่อท้ายมันเนี่ยมันจะมีการสุ่มนำขั้นแรกเนี่ยขึ้นมากันด้วยประมาณนี้นะครับ ก็ไปทำการ search หา augment ที่เราต้องการกันได้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ถ้าหากใครที่ทำของเสร็จแล้วก็สามารถนำชิ้นที่เหลือเนี่ยไปขายกันได้เลยประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวอาวุธ 12 ดาวซีรีส์ Klirodim ที่มันเป็นขั้นอัปเกรดของเอเรดิมที่แบบเป็นทั้ง Rarity ขึ้นจาก 11 เป็น 12 มี EX Augment ที่แบบเป็นขั้นที่ 2 กันแล้วที่มีการเพิ่มพลังโจมตีที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งจากขั้น 1 ไป 2 เนี่ยมันเพิ่มค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะ เพราะจากเดิมที่เพิ่มประมาณสัก 4.5 4% ขึ้นมาเป็น 5% 5.5% เนี่ยมันเพิ่มค่อนข้างจะเยอะ ก็จะแนะนำว่าถ้าหากใครที่ยังใช้ augment ขั้นแรกอยู่แนะนำว่าหาขั้น 2 มาใส่กันได้เลยนะครับ ขอแค่มี augment ที่แบบเราต้องการเนี่ยสักอันหนึ่งก็พอแล้ว เท่านี้ก็พลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวอาวุธ 12 ดาวซีรีส์ Klirodim ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งในตอนเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ 12 ดาวแล้วนะครับ มันจะมีอาวุธแบบระดับ Legend กันด้วย เมื่อกี้ถ้าหากว่าดูในตลาดเนี่ย ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีอาวุธที่มันจะไม่ใช่ดาวแล้ว มันเป็นระดับ Legend ซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอไปพูดถึงเนี่ยในคลิปต่อไปก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน